ครับวันนี้จะพาท่านมาดูวิธีแก้มือถือ iPhone โดนน้ำแล้วลำโพงเสียงเพี้ยนนะครับ ปกติมือถือ iPhone เนี่ยมันจะกันน้ำใช่ไหมนะครับ ก็คือมันจะมีระบบป้องกันน้ำเข้าเครื่องนะครับ แต่ว่าจุดที่น้ำสามารถเข้าไปได้ก็คือลำโพงนั่นเอง เพราะว่าลำโพงเนี่ยมันจะมีรูเสียงออกมา ทีนี้จุดนี้แหละครับ ถ้ามือถือเราโดนน้ำเนี่ย มันจะทำให้ลำโพงตัวนี้เสียงมันเพี้ยนหรือเสียงมันออกซาๆไปประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเราสามารถแก้ได้ง่ายๆด้วยแอปนะนะครับ ซึ่งหลักการของแอปตัวนี้ก็คือมันจะปล่อยเสียง ปล่อยเสียงที่เป็นลักษณะเสียงคลื่นออกมาทำให้การที่น้ำมันไปเกาะหรือพวกคราบไปเกาะอยู่ตามลำโพงเนี่ยมันเกิดการหลุดล่อนออกมาทำให้ลำโพงเนี่ยมันทำงานดีเหมือนเดิม แอปนี้มีชื่อว่า Sonic นะครับ ตามนี้เลย เข้าไปใน App Store นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Sonic แล้วโหลดแอปตัวนี้มา อ่า เนี่ยครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากโหลดมาเสร็จปุ๊บ มันจะมีรูปหยดน้ำเห็นไหมนะครับ เราสามารถแตะรูปหยดน้ำเลยก็ได้นะครับ หรือเราอยากเพิ่ม เพิ่มตัวเนี้ยนะครับ เพิ่มความแรง เพิ่มความเร็วของเฮิร์ตซ์เสียงนะครับ อันนี้คือระดับเสียงเนาะนะครับ แล้วกด play ลองดู มันจะมีเสียงออกมานะครับ ออกมาที่ตัวเครื่อง อ่า ซึ่งเสียงนี่ก็จะไล่ตรงนี้แหละครับ มันจะไล่ไล่พวกคราบน้ำพวกฝุ่นออก อ่า ถ้าเรามือถือเราโดนน้ำใช่ไหมนะครับ เวลาเปิดเพลงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเสียงแตกๆนะครับ หรือเสียงสาๆเวลาที่เหมือนกับฝุ่นมันไปเกาะตามตามพวกตะแกรงของลำโพงอะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้แอปตัวนี้ช่วยได้นะครับ เราสามารถปรับเสียงขึ้นลงได้นะ เนี่ยครับ มันจะมีลักษณะการปรับ อ่า โอเค อันนี้การปรับเนาะนะครับ ถ้าเราไปกดที่รูปหยดน้ำล่ะ เดี๋ยวเราลองกดตัวนี้ดูนะครับ อ่า ปรับขึ้นปรับลงตัวนี้ได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลง ลองปรับทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะ ลองทำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที ถ้ามือถือโดนน้ำนะครับ ทำตัวนี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที แล้วลองทดสอบดูนะครับ ถ้ายังไม่ดีก็ลองทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ หลายท่านทดสอบแล้วนะครับ เพราะว่าปัญหาที่เจอก็คือเมื่อลำโพงมันโดนน้ำเนี่ยเสียงมันเพี้ยนไป มันจะกลับคืนมาเหมือนเดิมครับ มันจะดีกลับมาเหมือนเดิม ด้วยแอปนี้นี่เองนะ ก็ลองไปทดสอบดูนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ iPhone เนาะ ตัวที่ผมสาธิตตัวนี้เป็น iPhone หก เอส นะครับ หก เอส แต่ iPhone มันทำได้ทุกรุ่นแหละ เพราะว่าแอปตัวนี้มันรองรับ มันรองรับมือถือทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแอปที่มาช่วยในการ อ่า แก้ปัญหาเนาะ เวลามือถือ iPhone มันโดนน้ำแล้วเสียงลำโพงมันเพี้ยนไปนะครับ ท่านไหนที่เจอปัญหาก็ลองแก้ปัญหาตามคลิปนี้ดู ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องมีเยอะนะ ลองเลื่อนดูนะนะครับ หรือต้องการสอบถามปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความรู้ดีๆมาฝาก โอเค เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ